การใช้งานโปรแกรมคำนวณค่าอนุรักษ์พลังงาน Building Energy Code ระบบ Web-based โดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ตอนที่ สาม ระบบเปลือกอาคาร กำหนดให้อาคารก่อสร้างใหม่หรือดัดแปลงที่มีพื้นที่ใช้สอย สองพัน ตารางเมตรขึ้นไป ต้องออกแบบอาคารให้มีค่า โอ ที ที วี และ อาร์ ที ที วี ดังนี้ การป้อนข้อมูลลงในโปรแกรม เริ่มต้น ระบบเปลือกอาคาร เลือก Master Information ในหัวข้อ Material เป็นฐานข้อมูลสมบัติความร้อนของวัสดุผนัง กระจก และหลังคา ซึ่งสามารถเพิ่มข้อมูลวัสดุใหม่ได้โดยกด Create Opaque Material ผนังทึบ ป้อนชื่อวัสดุ ค่าความหนาแน่น ค่าการนำความร้อน และค่าความจุความร้อนจำเพาะ กระจกป้อนชื่อวัสดุ ความหนา ค่าสัมประสิทธิ์การถ่ายเทความร้อนจากรังสีอาทิตย์ ค่าการส่งผ่านรังสีที่ตามองเห็น และค่าสัมประสิทธิ์การถ่ายเทความร้อนรวม หัวข้อ Components ส่วนประกอบของผนัง เป็นการเรียงลำดับและกำหนดความหนาของชั้นวัสดุผนังและหลังคา ยกตัวอย่างเช่น ผนังคอนกรีตมวลเบา ฉาบปูนสองด้าน เป็นต้น กด Create Opaque Component ตั้งชื่อ เลือกโทนสีพื้นผิวภายนอก และระดับการแผ่รังสีความร้อนของพื้นผิวภายใน และกด Save จากนั้นเลือกวัสดุที่จะนำมาประกอบเป็นชั้นเลเยอร์ต่างๆ และระบุความหนาของแต่ละชั้น เมื่อกำหนดข้อมูลในหัวข้อ Material และ Component เสร็จแล้ว ให้เข้าไปที่โครงการส่วนของ Section of Envelope เป็นการสร้างผนังและหลังคาในรูปแบบต่างๆ โดยกดปุ่ม Create ตั้งชื่อผนัง และกด Save กดเลือก Section of Envelope และเลือกส่วนประกอบของผนัง และระบุขนาดพื้นที่ของผนัง สำหรับ Components ที่เป็นกระจก สามารถคำนวณค่าสัมประสิทธิ์การบังแดด หรือค่า เอส ซี เริ่มต้นจากการป้อนขนาดพื้นที่กระจก และอุปกรณ์บังแดดในทิศต่างๆ และกด Calculation เพื่อคำนวณค่า เอส ซี ขั้นตอนของ Envelope เป็นส่วนระบุทิศของผนังและมุมเอียง โดยกดปุ่ม Create ตั้งชื่อผนัง ระบุทิศในระบบ Azimuth และมุมเอียงของผนังหรือหลังคาที่กระทำกับแนวราบ กดชื่อผนังตามทิศเพื่อระบุ Section of Envelope และระบุขนาดพื้นที่ของผนัง โซน เป็นพื้นที่สำหรับสร้างโซนต่างๆ แบ่งเป็นโซนปรับอากาศ และไม่ปรับอากาศ กด Create ตั้งชื่อโซน และระบุขนาดพื้นที่ กดชื่อโซน เพื่อระบุรายละเอียดของเปลือกอาคาร และอุปกรณ์อื่นๆ ขั้นตอนสุดท้ายของระบบเปลือกอาคาร เป็นการสร้างพื้นที่แต่ละชั้น floor ของอาคาร และกด Create ตั้งชื่อของชั้น กดชื่อ floor เพื่อระบุโซนปรับอากาศและไม่ปรับอากาศของแต่ละชั้น เมื่อป้อนข้อมูลครบถ้วน โปรแกรมจะคำนวณค่าการถ่ายเทความร้อนรวมของผนัง โอ ที ที วี และหลังคา อาร์ ที ที วี พร้อมเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐาน และแสดงสถานะผ่านหรือไม่ผ่านตามเกณฑ์ BEC ด้วย สอบถามข้อมูลการใช้งานโปรแกรมเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ประสานงานการออกแบบอาคาร เพื่อการอนุรักษ์พลังงาน กรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน ดับเบิลยู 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 ดอท ทู อี แดช บิลดิ้ง ดอท คอม